สวัสดีค่ะ มาเจอกันคลิปที่สองแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาเย็บกระโปรง ทรงกลมนะคะ ตัวนี้ชายกระโปรงจะไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งอะไรเลย เราจะให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ปลายมันก็จะระยะแบบนี้นะคะ ค่ะ ผ้าที่สาธิตนะคะ จะเป็นผ้าเนื้อผ้าค่อนข้างยืด แต่เป็นคอตตอนนะคะ แต่ว่ายืดไม่เยอะไม่ถึงกับขนาดเสื้อยืดเนาะ นะคะ ตัวนี้จะใช้ผ้าหน้ากว้าง สี่สิบห้า นิ้ว ผ้าหน้ากว้าง สี่สิบห้า นิ้วนะคะ จะตัดเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากโดยพับทบไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ตัด เห็นไหมคะ กว้างไปไหม นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ยางยืดที่เราจะใช้จะมีขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ เราจะตัดความกว้างประมาณสี่กับอีกหนึ่งกระเบียด นะคะ ตัวนี้ตัดให้เต็มหน้าผ้าเลย นะคะ สี่สิบห้า นิ้ว ตรงนี้นะคะ การวัดตัวนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าผู้หญิงเราจะมีสัดส่วนเนาะ บางคนตรงช่วงล่างก็จะใหญ่กว่าช่วงเอว บางคนก็อาจจะมีช่วงเอวกับช่วงล่างใกล้เคียงกันนะคะ เวลาทำกระโปรงเอวยางยืดเทคนิคก็คือให้วัดส่วนที่กว้างที่สุดของร่างกายที่กระโปรงต้องผ่านอะอย่างตัวนี้นะคะ สาธิต ก็ส่วนที่ใหญ่ที่สุดก็คือตรงก้นย้อยนะคะ แล้วก็จะวัด ได้เท่าไหร่บวกเผื่อหลวมไปอีกสองนิ้ว นะคะ ส่วนเอวส่วนคือส่วนที่ขอดที่สุด ก็จะวัด เสร็จแล้วได้เท่าไหร่ บวก ตัวนี้ไม่ต้องบวกเผื่อหลวมก็ได้ เรามาบวกเฉพาะตรงสะโพกอย่างเดียว ต่อไปนะคะ เราจะมาพับผ้านะคะ ตรงนี้เราจะได้ผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ อ่า พับครึ่งก่อน อย่างนี้ แล้วก็ทบครึ่งอีกทีหนึ่ง ดูซิชายเท่าเท่ากันไหม เสร็จแล้วนะคะ จับมุมผ้าตรงนี้นะ ตรงกลางผ้านะคะ ทบกัน ให้ได้แบบนี้ อ่า ตรงนี้จะมีความหนาของผ้าแปดชั้นนะคะ จากนั้นเราก็หาสูตรคำนวณตามนี้ค่ะ คำนวณวัดโดยประมาณ จะได้ประมาณตรงนี้นะคะ อ่า ทีนี้เราก็ต้องมาวัด วัดมาร์กนะคะ จากตรงเนี้ยถือไว้ หมุน เสร็จแล้วก็ขีดให้เป็นแนวโค้ง ค่ะ ตอนนี้ก็จะนำขอบเอวกระโปรงที่เราตัดไว้แต่แรกนะคะ มากัดเข้ากับเอวกระโปรงที่เราตัดไว้ในชิ้นกระโปรง จากนั้นก็จะ เริ่มเย็บ จากตรงนี้นะคะ เหลือปลายไว้หน่อย นะคะ มา มาเย็บกัน ใช้ลาย หนึ่ง เอ นะคะ อันนะคะ ตรงนี้ที่เหลือเนาะ เราก็จะ เยื้องเข้ามาตรงนี้หน่อยนึง ตัด เป็นเส้นตรงไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเย็บปิดตรงนี้นะคะ ชิดเลย ชิดตรงนี้นะ แล้วก็ระวังจะเย็บโดนตัวกระโปรงด้วยนะคะ นะคะ ได้อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ปิดนะ เดี๋ยวเย็บปิดตรงนี้ นะคะ เล็มตะเข็บออกหน่อยนึง ค่ะ ขอบเอวด้านบนนะคะ ทบลงมาประมาณครึ่งนิ้วเนาะ เสร็จแล้วก็พับอีกรอบหนึ่ง นะคะ ให้ตะเข็บตรงเนี้ยชนกันพอดี แล้วก็กลัด นะคะ กลัดเสร็จแล้วก็มาเย็บกดขอบเอวกันนะคะ นะคะ ตอนนี้จะให้เหลือ ช่องใส่ยางยืดนะคะ ไว้ประมาณสองนิ้วเนาะนะคะ เหลือช่องใส่ยางยืดนะคะสองนิ้วแบบนี้นะ ยางยืดค่ะ เราจะ วัดขนาดนะคะ เอวนางแบบ ยี่สิบเจ็ด นิ้วก็ตัดพอดีเอวเลย ยี่สิบเจ็ด เสร็จแล้วผู้ช่วยสำคัญค่ะ เข็มกลัด เอาหัวโตๆหน่อยนะคะ แล้วก็เอวกระโปรง หารูที่เราเว้นไว้ตะกี้ ก็ ยัดเข้าไปค่ะ นะคะ เอาปลายยางยืด พับเหลื่อมกันแบบนี้นะคะ ประมาณครึ่งนิ้ว เอวนางแบบ ยี่สิบเจ็ด พอทับกันไปทบ ไปครึ่งนิ้วแบบนี้มันก็จะเหลือ ยี่สิบหก เนาะ เวลามันยืดมันก็จะพอดีเอว แล้วเราก็เย็บ ค่ะยางยืดนะคะ ดันเข้าไปข้างในนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเย็บปิด ตรงนี้ที่ใส่ยางยืด นะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บปิดตรงนี้กันเนาะ จัดจัดนะคะให้เอวเฉลี่ยเท่ากันโดยรอบนะคะ เสร็จแล้วก็ มาร์กจุดไว้สักสี่จุด แล้วเท่ากัน นะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเย็บกดกึ่งกลางเนี่ยนะคะ ไม่ให้ ยางยืดมันเลื่อนตอนเราใส่เนาะใช้ เอ ห้า ค่ะ ทีนี้เทคนิคการเย็บยางยืดนะคะ หมุนเข็มจากปักลงไปก่อนนะคะ ยกตีนผีลง ทีนี้นะคะยืด เห็นไหม แล้วก็เย็บให้รอบค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็ ตรงนี้ ถ้ามีเวลาก็แซกกันรุ่ยด้วยก็ดีนะคะ แล้วก็พอแซกเสร็จแล้วก็พับเข้าไปประมาณหนึ่งเซนนะคะสองทบ แล้วก็เย็บแบบนี้ไปโดยรอบ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ กระโปรงทรงกลมแบบง่ายๆ ลองทำกันแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาอวดนกที่เพจจักรเย็บผ้าแม๊กทริคบ้างนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ